สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mai Zad Game นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแจก map เอาชีวิตรอดที่ผมเล่นไลฟ์สดนะครับก็รวมได้10 part นะโอเคอันนี้ก็เป็นบ้านนะครับอันนี้เป็นจุดหลักเลยนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็ มีหลายอย่างนะครับก็มีทั้งห้องเก็บของมีบ้านมีฟาร์มเล็กๆน้อยๆนะ โอเค ใครที่ดูก็จะรู้นะโอเคเดี๋ยวไปต่อกันที่ Nether เลย นะครับ โอเคสลับ Nether นะ เข้ามานะครับก็จะมีทางให้ไปนะครับ ทางนี้ก็จะไปที่ DA นะครับเราสามารถไปจัดการมังกรได้นะ อันนี้คือทางที่ไปจุดแรกของ พวกหมูนะซอมบี้ piglin นะครับสามารถแลกของได้โดยการสับสวิตช์นะ โอเค แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับทางนี้เลย แวบสักครู่สักครู่มันค่อนข้างไกลนิดนึงโอเคมา โอเคตรงนี้ก็เป็น จุดแรก พวกสมุด enchant นะครับ ก็สามารถมาแลกได้นะ ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้จะมีทางไปเชื่อมกับหมู่บ้านทางนี้นะครับ ก็คือมันจะมีประตู Nether ตรงนู้นด้วยก็คือ ประตูใกล้ๆกันนะครับใน Nether เมื่อกี้เลย นะครับ โอเคแล้วแต่สะดวก นะครับอันนี้ก็มียังหลงเหลือ NPC อยู่นะ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ ไม่ต้องกลัว นะครับอยู่ใต้นี่แหละ นี่ไงยังมีอยู่นะ อันนี้ใครที่โหลดไปก็เอาไปทำพวก achievement ต่อได้เลยนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แมปผมได้ทำการเก็บไว้แล้วนะไม่ใช่ผมเอาแมปเดิมมาบินเล่นนะ <laughs> ผมได้ copy ไปแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวกลับไปที่ Nether ก่อนออกมาจาก Nether แล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่มีคริสตัลนะไอ้ถ้ำคริสตัลเล็กๆนะ โอเคก็มาทางนี้นะครับ ดิ่งยาวเลยนะ มันจะอยู่ไม่ไกลนะครับฝั่งนู้นจะเป็นรังโจรนะเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีปราสาทใต้น้ำนะ คริสตัลจะอยู่ใกล้ๆนะครับก็ไม่ไกลมากนะครับแถวนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมกินยาก่อน โอเคครับผมสลับคริสตัลก็จะมีหลายจุดนะ โอเค ตรงนี้เลยใกล้สุดแล้วนะครับ ก็ลงมา นี่นะ คือตรงนี้ยังไม่ได้ทำการขุดอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ มาจัดการได้นะครับมีตรงนี้ที่หนึ่ง นะครับก็ไม่ไกลนะ ตามนี้เลยพิกัดก็ นี่เลยตามนี้เลยนะ116นะครับแล้วก็375นะครับคร่าวๆคือรอบบ้านเรามีอะไรแปลกๆเยอะนะครับก็มาดูได้นะ โอเคก็จะมีอีกนะครับ แถวนี้ตรงนั้นผมขุดไปแล้วนะ ผมได้ทำการขุดไปแล้วนะสลับตรงนี้นะ ตรงนี้เคลียร์ไปแล้วไม่มีอะไรแล้ว นะครับก็มาอีกที่หนึ่งนะครับตรงไปเรื่อยๆเลย มันจะมีเห็น น้ำแข็งไหมนั่นแหละเขตที่มันมีหิมะอยู่ อยู่ข้างใต้นะมันจะมี คริสตัลอยู่ข้างใต้นะครับก็ ผมได้ทำการปักท็อตไว้ให้ แล้วก็วาง magma block ให้มันมีฟองน้ำขึ้นมา บล็อกหนึ่งนะตรงนี้เลยผมวางท็อตไว้ให้ตรงนี้ นะครับแล้วก็มีบล็อกแมกมาให้ตรงนี้ นะครับก็ นี่เลยนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับสรุปก็คือมี2ที่ที่เราสามารถใช้งานได้นะเผื่อใครจะมานะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อนทุกคนโชคดี ผมเจออีกที่นึงอยู่ห่างจากตรงที่ขุดแล้วนะครับตรงนั้นนะเห็นไหมตรงนู้นนะ อยู่ห่างไม่ไกลมากครับอยู่ตรงปะการังเลยนะพิกัด-214นะครับแล้วก็373นะ โอเค อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ สรุปตอนนี้มี4ที่นะครับก็คือใช้ไม่ได้ที่1ก็จะใช้ได้3ที่นะ โอเคประมาณนี้ตรงนี้ก็จะมีปะการังให้นะ สามารถใช้งานได้สบายๆนะครับโอเคเดี๋ยววาร์ปกลับบ้านก่อนโอเคกลับมาที่บ้านแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีคอกวัวไว้ให้นะครับแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็น spawn ซอมบี้นะครับผม ก็มา AFK รอซอมบี้เกิดแล้วก็เก็บเลเวลได้นะ ตรงนี้มันจะมี spawn อยู่ใกล้ๆนะครับเพราะว่าลงเหมืองไปแล้วเจอนะ ตรงนี้ก็คือจุดไฟแล้วก็ให้มันแบบตาย auto ได้นะครับ ก็ยังมีของอยู่ นะครับ นี่ไงมัน drop หมวกเพชรให้ผมด้วย <laughs> สุดจัดไหมล่ะ โอเค เหมือนกำลังจะไหลมานะครับเสียงใกล้มาก โอเค ก็ในบ้านจุดเด่นก็จะมี นี่อยู่นะครับตัวนี้เลย ก็ใครอยากตกแต่งเพิ่มเติมขยายห้องให้น้องเขาก็ได้นะครับมาจัดการได้เลย นะครับ โอเคตรงนี้ก็ธรรมดาไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องปลูกเห็ดเล็กๆน้อยๆนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันสลับบ้านนะ โอเค ก็สามารถโหลดไปเล่นได้เลยนะครับทำ quest ทำอะไรต่อได้นะครับ ก็เดี๋ยวมีลิงก์ให้ด้านล่างนะ เป็น MediaFire นะครับผม ขนาดไม่ใหญ่มาก 50 กว่าเมกเท่านั้นเองนะครับ โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ